นักปฏิวัติเราไม่เคยกลัวตาย แม้ร่างกายต้องมาลายดับสูญอุทิศชีวิตเพื่อประชาสุขสมบูรณ์ จักเทิดทูนอุดมการณ์นิรันดร์ไป นักปฏิวัติเราไม่เคยกลัวตาย แม้ร่างกายต้องมาลายดับสูญอุทิศชีวิตเพื่อประชาสุขสมบูรณ์ จักเทิดทูนอุดมการณ์นิรันดร์ไป เลือดแดง ทาพื้นพสุธา หมู่มาลาและภูผารำให้ คงแต่ชื่อ ระบือกองเกริกฟ้าไกล สถิตใน
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวพัทยานะครับวันที่ 14 พฤศจิกายนนี้นะครับที่ปากซอยเขาตะโลนะครับ เรามีนัดที่จะเจอกันนะครับ ประชาธิปไตยไม่ได้จากมือของเผด็จการนะครับ ไม่เคยได้นะครับเราต้องได้จากมือของเราเองนะครับเพราะมาช่วยกันคนละไม้ละมือนะครับเราจะไม่แพ้อีกแล้วนะครับ เราต้องสู้ให้ได้มาเพื่อประชาธิปไตยนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องลูกหลานนะครับ เรารักทุกคนนะครับและนี่เป็นหน้าที่ของทุกคนนะครับ บอกต่อๆกันด้วยนะครับใครว่างก็ให้มาปากซอยเขาตะโลนะครับที่พัทยาเป็นงานของพัทยานะครับฝากบอกต่อๆกันด้วยครับ